ได้เวลาที่เราต้องเติบโตฮะ คอ2อัน โอ้โหยังไม่ไปไหนเลยแตกแล้ว <laughs> ยังไม่ไปถึงไหนเลยแตกแล้วนะ มาบวก5ขึ้นมาโอ้โหแตกแต่หัววันเลยเชื่อ นี่บวก5นะทุกคนนะ นี่ไงบอกแล้วไง <laughs> ไม่ต้องมาไล่เบาเสียเวลาหายไปหนึ่งอีกแล้ว14นี่เอามาล่อนะ ล่อเพื่อให้มันขึ้นบวก7โอ้โหหายไป2แหวนกู ชิบหายไวป่วงเลยนะ ของจะใช้นะ3อย่างนี้ที่หายไปนะ โอ้โหทำอะไรลงไป <laughs> ทำอะไรลงไปเนี่ย มั่นใจมากเลยนะว่าแตกหนึ่งน่าจะขึ้นได้นะ อันนี้คอที่ได้มาจากกิจกรรมนะได้มาจากทูดมูลนะ แล้วสรุปแล้วทำไมไปเอาข่าวล่อวะ ตะกะอะไรของครูวะเนี่ย อย่างนั้นน่ะแตกไหม บวก8เลยจาน ฟ้าไม่ถึง3 ไม่ถึง 3K ทีเดียวจบใช่ไหม ใช่เหรอ <laughs> ต้องลองว่าหือเลยนะ มันไม่ใช่ หมด ไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วกับคำว่า บวกไปเลยจานนี่ใช่ไหม หมดไปเท่าไหร่แล้ว นิ่งๆไว้นะอย่าเอะไปนะอย่าเอะไปฮะ นี่อย่าเอะไป 41% พอนะแตกไปทั้งหมด ตั้งหลายชิ้นนะแต่ว่าได้ทาริสบวก6มาถ้าผมกดอีกเนี่ยมันอาจจะหายได้นะ เราก็ปิดจ็อบเดียว <laughs> ไอ้นี่แตกไปหมดผมว่าคุ้มไปเลยนะ ใช่เปล่าวะมันคุณหลอกดาวหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าคุณหลอกดาวหรือเปล่า ใช่ไหมราคานี้จริงเหรอทาริสนะ เมื่อกี้ผมได้คอบวก8มาเนาะ ห้าวจะเอาบวก9ดูคอก่อนว่าแค่นี้เหรียญ แค่นี้เหรียญแค่นี้เหรียญ โอ้โหอ๋ออันนี้มาบวก9 <laughs> ต้องบวก8ดิ ผมได้บวก8มาใช่ไหมบวก8 60,000นะ ทำไมขายถูกจังวะ อันไหนก็ต้องใช้นะสองอย่างนี้เนี่ย เอาที่แหวนก่อนเนาะ ว่าละ2 ทีแล้วนะแหวนเนี่ย โอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย โมโหว่ะ อะไรครับเนี่ยโอ้ซื้อบวก4 <laughs> ซื้อบวก4มาเลยดีกว่านะห่างกันแค่ 3,000 เองนะ ซื้อทำไมบวก1ช่างเปียกเมาเปล่าช่างเปียก ติดธุระนะ แหวนไม่ต้องล่อครับกดตดเลยใช่ไหมยันบวก5เลยนะเพราะว่าล่อแล้วมันจะแตกตั้งแต่บวก3ตลอดใช่ไหมโอ้โห เราต้องกดสดใช่ไหม โอ้โห เชื่ออะไรวะเนี่ย ทำทีละอย่างนะผมไม่ไหวละเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ แต่จริงๆอยากจะทำแหวนด้วยแต่ว่าก็เอานี้ก่อนนะให้ไม่ใช่เอาเอฟเฟกเตอร์ก่อนนะ สุดท้ายแล้วนะถ้าไม่ติดเดี๋ยวผมพอแล้วนะอันนี้เนี่ย คือถ้ามันไม่ติดผมก็ใส่ลงปล่อยโล่งๆโง่ๆงั้นแหละ มันหลายดอกแล้วฮะ ใช่จะซื้อบวก8ได้แล้ว <laughs> ซื้อบวก8มาจบเลยนะใช่ไหม ไล่แบบเดิมของผมนะ ให้มันได้ 4,000 อีกทีนึง ไม่แตกเวนเอ้ย1 2 1 2โอเคมาแล้วนะ แล้วก็ใช้วิชามารค่ะเนี่ย100 140 200 เม็ดนะครั้งไม่ว่างว่ะ280อีก20 เม็ด โอเคครบนะ แล้วก็ซื้อหินตัวนี้มา10 เม็ดนะ แล้วจากนั้นปลดล็อก มันไม่ได้ล็อกนี่หว่าก็ใช้หินตัวนี้ ใส่ดาบอันนี้3รูไหม3รูใส่เข้าไปนะ 8% นะ กดไปดิ 5,000 นะ แล้วก็ Reflector อีกคลิกหนึ่งนะ แล้วก็กดเข้าไป 8.5% แตกไปหนึ่งยังไม่พอนะ ยังไม่พอนะ แล้วก็เอาแดงมา นี่งานหยาบตรงนี้แหละ แดง200 เมตรนะหยาบจริงนะ <laughs> บอกเลยว่าหยาบจริงนะ คือมาตีหัวร้อนไม่ได้ฮะ ตีหัวร้อนคือจบเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แดงเนี่ย ซื้อได้เลยนี่หว่า Enchant นะ Enchant แดง Enchant แดง10 เม็ดฮะ10 เม็ดตกที่ 3,800 นะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ไม่ได้ล็อกทำไมกูไม่ล็อกของวะ ใช้เอาที่หัวเนาะ โหมันใช้10เม็ดนะ9%นะ ติดก็ดีนะ ไม่ติดไม่เป็นไรนะ เอาติดเฉยเลยไอ้เชี่ยอะไรวะนะ <laughs> โอ้บวก16นะ ได้ Ignore Penetration บวกมา2อะไรของมันวะ ไม่น่าทักว่าติดก็ดีเลยนะ โอ้ยไปตามสูตรเลย 91% โอ้โห โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย แต้ม 5,000 กดได้ครับใช่ไหม แล้วมันบวก1นะเมื่อกี้นะมันบวก1นะ ผมเหนื่อยจริงนะ ใช้เดี๋ยวนะ ก่อนจะใช้ต้องปลดล็อกก่อนนะ16เนี่ยตีไม่ได้แล้วนะมันต้องตี15พวกนี้ก็ไม่ได้ล็อกไว้เพราะว่า16เหมือนจะใช้มากกว่าเดิมนะ16ใช้15เม็ดนะแต่แดงมันยังพอได้อยู่เนาะ แล้วก็ขาว 5,400ฮะ คือถ้าล่ออย่างนี้เนี่ยถ้าแตกมาผมบอกเลยว่ายับเยินนะ ยับแบบไม่มีที่ให้ยับแล้วนะ44% ยังไม่พอนะ เคยทำแต้มหมื่นถึง20,000แล้วมากดแตกเหมือนกันเหมือนเดิมครับลองมาแล้ว5,000ใช่ไหม โอ้เรียบร้อยไปน่าไปอ่านคอมเมนต์เลยกู ยับฮะบอกเลยว่ายับเยินหายไป200,000ฟรีๆนะ งั้นก็ใส่แบบ โล่งๆแบบนี้แหละโล่งๆไปเลยนะ เรียบร้อยหายหมดเลย <laughs> เออ